โอ้ปมันปกมันโอ้มันหูอีก่ายแค่บัตนี้โอ้บัตนี้บัตรจีนอนบดได้ปอดเพระจะขึ้นแหงร่ากับชุดเต้นแหงไรบ่ลูกมันซบเละเลยดิห์นะ

Ô tô kim môn nè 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 nám nè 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 nè

เอ็มคืออายนี่แม s กกี้เอ็มบ่เป็นแม็กกี้ฮะผูดักผดักผดักแบบได้มนท้องเพิ่นบิ่งจนสวดเนาะนนยังเต้นเซยเบ้าคนขี้ดื้อเอ้ยบกูเบิ่งแม่แม่นฮะ คุณคุณมีมดถูกตาโอ๊ะโอ๊เอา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 มันไดไอเลยผากที่แทกที่ระเทยที่แม่ลูกเอาน้าไปกินด้เข้าน้ำก็ัก็